สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ มะเขือยาวชุบไข่ทอดกันครับ ก็จะทำไปทานคู่กับน้ำพริกนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน มาดูวัตถุดิบอย่างแรกกันครับ ก็จะเป็นไข่ไก่ครับ ใช้อยู่ที่สองฟอง ตามด้วยมะเขือยาวครับ มะเขือยาวก็เด็ดมาจากสวนเลยนะ ตามด้วยแป้งครับ แป้งเราจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบ หรือว่าจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาหั่นมะเขือยาวกันครับ ก่อนที่เราจะไปหั่นมะเขือยาวนะครับ เราก็หาภาชนะใส่น้ำนะครับ เพื่อที่จะนำ มาแช่มะเขือยาวของเรากันนะครับ ก็ใส่น้ำมานะครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำลงไปแช่ในน้ำเพื่อไม่ให้มะเขือยาวมันดำนะครับ น้ำกับเกลือที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็จะ ไป ล้างเอายางที่อยู่กับมะเขือยาวออกครับ ก็จะทำให้มะเขือไม่ยาวนะครับ ในส่วนมีดที่เราใช้หั่นนะครับ ก็ใช้เป็นมีดสแตนเลสธรรมดานะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นมีดเหล็กก็จะทำให้มะเขือยาวของเราดำได้นะครับ เราก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ พักมะเขือยาวไว้ในกะละมังนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ ในขั้นตอนต่อไปเราก็นำไข่มาตอกครับ เราก็จะเตรียมไข่เพื่อที่จะเอาไว้ชุบมะเขือยาวของเรานะครับ ตอกไข่ลงไปแล้วก็นำช้อนส้อมนะครับ มาตีไข่ให้แตกครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสนะครับ ปลายช้อนชานะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักไข่ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำ มะเขือยาวของเรามาสะเด็ดน้ำครับ ในกระชอนแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะซับให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ นี่ครับ ซับได้เลย เมื่อเราวางลงไปแล้ว จากนั้นเราก็พลิกกลับให้แห้งทั้งสองด้านนะครับ เมื่อซับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาชุบแป้งแบบนี้นะครับ ชุบให้ทุกแผ่นเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือทอดกันเลยครับ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะครับ ก็ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็นำมะเขือยาวที่เราชุบแป้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลงไปที่ไข่ได้เลยนะครับ ค่อยๆลงนะครับ ทำเป็นทีละเซตแบบนี้นะครับ เราก็จะทำจานต่อจานแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็ลองหยอดไข่ลงไปดูได้นะครับ ว่าน้ำมันมันร้อนได้ที่หรือยัง เมื่อร้อนได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือยาวลงไปทอดได้เลยครับ เราก็ทอดทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สุกสีสวยพอดีแล้วนะครับ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็นำกระชอนตักขึ้นได้เลยครับ พอตักขึ้นแล้วเราก็ไปพักใส่กระชอนไว้ก่อนนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ สีสวยน่ารับประทานมากๆนะครับ จากนั้นเราก็ลงต่อในเซตที่สองเลยครับเพื่อนๆกลิ่นหอมน่าทานมากๆนะครับ เซตที่สองของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราจะทอดอยู่ที่สามเซตนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็เซตเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ เซตที่สามของเราก็เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อเหลืองทั่วกันแล้วก็นำขึ้นได้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้เมนูมะเขือยาวชุบไข่ทอด ร้อนๆทานคู่กับน้ำพริกได้เลยครับ มะเขือยาวของเราก็นิ่มหอมไข่มากๆนะครับ ที่เรานำลงไปชุบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับเมนูมะเขือยาวชุบไข่ทอดง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปตำน้ำพริกกะปิก่อนนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ